สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับเพจร้านนัสลานลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญ ถ้าทางช่อง YouTube ก็นี่เลยนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ เรื่องเหรียญนะครับ แล้วก็ความรู้เรื่องเหรียญราคาอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้กับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญห้าสิบ สตางค์นะครับ พอดี หรือหรือเจอเหรียญนะครับ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มีราคานะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญห้าสิบ สตางค์ตัวนี้จะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับ ที่มีราคาอยู่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญห้าสิบ สตางค์ปี สองสี่เก้าสาม นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สองสี่เก้าสาม นะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขาย วันนี้นะครับที่ผมดูอยู่นะครับ เมื่อคืนผมเห็นอยู่ อยู่ที่เหรียญละไม่เกิน สามสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอัปเดตวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ที่ผมทำคลิปนี้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สองสี่เก้าสาม นะครับ อันนี้ราคาไม่เกิน สามสิบ บาทนะครับ ก็ที่ผมรับซื้อก็ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ถ้าเพื่อนๆมีก็ส่งรูปมา สอบถามกันได้นะครับ แต่ว่าขอรับเยอะๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าดูง่ายๆครับ จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังจะเป็น ห้าสิบ สตางค์ สองสี่เก้าสาม อันนี้ก็คือแบบธรรมดานะครับ ที่ที่ก็มีราคาอยู่นะครับ แต่ว่าราคา ก็ยังไม่สูง เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่มีราคาสูงนะครับ ขึ้นมานะครับ เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับ ปีพศเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละ บล็อกกันนะครับ เพื่อนๆ มาดูเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ผมไปรื้อแล้วก็เจอมานะครับ ก็จำลืมไปแล้วแหละว่าเคยเก็บตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าสิบ สตางค์ พศสองสี่เก้าสาม นะครับ เพื่อนๆสังเกตที่ ตัวหนังสือก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขนะครับ เพราะว่าปกติจะสังเกตที่เลขห้าสิบ สตางค์ด้วยนะครับ แต่ว่าคือ เหรียญ ยังไงอะ เป็นรอยเป็นคราบนะครับ ก็เลยไม่ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ต่างจากเหรียญเมื่อกี้ไหมครับ สองสี่เก้าสาม นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าบล็อกตัวหนังสือหนานะครับ เรียกเรียกสั้นๆว่าบล็อกตัวหนา ห้าสิบ สตางค์ตัวหนานะครับ นี่นะครับ ถ้ามองแบบนี้จะชัดกว่านะครับ นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดไหมนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวบางนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็ถ้าสังเกตก็จะจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือหนา ตัวหนังสือหนาตัวนี้นะครับ ผมรับซื้ออยู่เหรียญละ สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าล้างออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะลองล้างดูนะครับ นี่นะครับ ดำๆแบบนี้ก็มีราคานะครับ สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ลองถ้าเจอก็ส่งรูปมาดูได้นะครับ นี่นะครับ ลองลองหาดูนะครับ เพื่อนๆต้องรู้จักสังเกตนะครับ นี่ตรงนี้น่าจะค่อนข้างชัดนะครับ สองสี่เก้าสาม เหรียญนี้เป็นเหรียญตัวบางนะครับ สามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมรับซื้อนะครับ สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวดูแบบนี้ดีกว่าชัดไหม สลับกันนี่แบบนี้น่าจะชัดกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมถือนิ่งๆไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เหรียญล่างจะเป็นตัวหนังสือบางนะครับ แล้วก็เหรียญบนจะเป็นตัวหนังสือหนานะครับ เหรียญเหมือนกัน พศเดียวกัน แต่ว่าราคาต่างกันนะครับ นี่นะครับ ให้สังเกตตัวหนังสือนะครับ หรือว่าสังเกตเลข ห้าสิบ ก็ได้ แต่ว่าเหรียญตัวหนาของผมมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นชัดหรือเปล่านะครับ มีมีเพื่อนๆบางท่านนะครับ คอมเมนต์ว่าดูรูปไม่ชัด ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอาจจะเป็นเพราะสัญญาณเน็ตของเพื่อนๆด้วยหรือเปล่านะครับทำให้ดูรูปดูคลิปไม่ชัดนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องลองลองเช็คดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ อันนี้เหรียญจริงเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่สำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ตัวนี้นะครับ เหรียญเหมือนกัน พศเดียวกันแต่ว่าราคาต่างกันนะครับ อันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ ตัวบาง แล้วก็ตัวนี้ตัวหนา สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาท มองมุมนี้น่าจะชัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ นี่นะครับอ๋อแล้วก็มีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปให้เทคนิคแนะนำเทคนิคคัดเหรียญนะครับ ก็ผมก็แยกเหรียญซีรีส์ใหม่ออกจากซีรีส์เก่านะครับ ชนิด ห้าสิบ สตางค์นี่ แล้วก็คัดคัดโชคดีนะครับ เจอเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีสามสี่ด้วยนะครับ อันนี้ราคารับซื้อ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ ปีสามสี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเพิ่งมาดูคลิปนี้ แต่ว่ายังไม่เคยดูคลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้นะครับ เป็นคลิปเทคนิคการคัดแยกเหรียญนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนใกล้จะจบคลิปนี้ผมจะแปะลิงก์คลิปอีกคลิปหนึ่งไว้ให้นะครับว่าเพื่อนเพื่อนๆที่มีเหรียญเยอะๆ สามารถใช้เทคนิคอะไรในการช่วยในการคัดแยกเหรียญนะครับ ไม่ต้องดูเหรียญทั้งหมดนะครับ เหมือนว่ามีเหรียญห้าสิบ สตางค์แบบเนี้ย หนึ่งพัน เหรียญเพื่อนๆไม่ต้องคัดทั้ง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ อาจจะคัดแค่ สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ผมมีเทคนิค เทคนิคที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตอนใกล้ๆจบคลิปนี้นะครับ ก็ก็อย่าลืมคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็เป็นเป็นประโยชน์นะครับ สามารถนำเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ลดเวลาไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็นำมาฝากนะครับ วันนี้กับเหรียญห้าสิบ สตางค์นะครับ ที่มีราคาน่าเก็บน่าสะสมนะครับ เก็บพวกนี้นะครับ ขายได้ทันทีนะครับ ราคา ราคาขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็เหมือนยังไงอะราคาของตลาดในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะครับ นี่นะครับ เหรียญราคามีขึ้นมีลงนะครับ แต่ว่าแบบนี้ขายได้แน่นอนนะครับ ห้าสิบ สตางค์ สองสี่เก้าสาม ตัวบางนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท อันนี้นะครับ ห้าสิบ สตางค์ ตัวหนานะครับ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ ห้าสิบ สตางค์ ปีสามสี่นะครับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้ามีเยอะๆก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ นี่นะครับ อันนี้ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เพจร้าน แต่เพจผมไม่ค่อยได้เข้าไปทำเท่าไหร่นะครับ ผม ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมจะมาเน้นช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ตอบ ไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆทักกันมาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็กำลังทยอยตอบอยู่นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่น ไลน์หรืออะไรก็สามารถติดตามช่อง YouTube ได้นะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ถ้าผมมีเวลาผมก็จะพยายามมาทยอยตอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ กับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ที่มีราคานะครับ เหรียญเหมือนกัน พศเดียวกันแต่ว่าราคาต่างกันนะครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ กับสาระความรู้เรื่องเหรียญนะครับ เป็นประโยชน์มากนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ